จริงๆจริงๆอยากจำแฟนคลับให้ได้ทุกคนมากๆเพราะส่วนใหญ่ก็คือแบบเห็นกันแบบ นานมากตั้งแต่ตั้งแต่ต้นจริงๆแล้วก็
อืม
ยินดียินดีที่ถูกรักมากขนาดนี้ค่ะแล้วก็แบบยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยหวังว่าแบบครอบครัวนี้จะอบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากๆ
ค่ะอืม ค่ะมีความสุขไหมคะเวลามางานก็เจอแฟนคลับมันมันแบบบางทีเราเหนื่อยอะบางทีเรามาเจอ
อุ้ยมากๆเลยเหมือนเหมือนเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบอ๋อวันนี้หมดแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้เห็นแบบข้อความหรือว่าอะไรก็ตามเลยที่แบบเรา interact ถึงกันตลอดหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบ โชคดีจังที่แบบมีทุกคนอยู่ในชีวิตแล้วก็เหมือน เหมือนทุกวันเนี้ยที่ทำงานเยอะอะเพราะว่าแบบอยากให้แฟนคลับแบบได้เห็นผลงานที่มัน
เออ
มันมามาจากหนูมันมีคุณภาพนะมันตั้งใจนะแล้วมันก็
อืม
น่าจะเป็นอีกหนึ่งอันที่หนูสามารถตอบแทนเขาได้จริงๆอ่ะอืม
เนาะก็ฝากเชียร์กันยาวๆไปเลย
ใช่ฝากด้วยค่ะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะทำอะไรฟินฟินเชื่อว่าแบบพี่ๆเขาจะ support ฟินในทุกขั้นตอนอยู่แล้วอืม
ค่ะหนูทำงานเยอะแล้วอย่างปีใหม่หนูจะมีได้พักบ้างไหมคะ
ปีใหม่ก็มีเขาน์ดาวน์ก็ทำงานอยู่ค่ะ <laughs> ใช่แต่แต่หวังว่าน่าจะได้ได้ได้พักบ้างเพราะว่าตอนนี้ก็ก็
สู้ๆนะเออ
book ตารางหรือจัดการอะไรด้วยตัวเองแล้วก็ก็จะบอกผู้จัดการบอกทีมได้ว่าแบบเอออ่ะวันนี้เราไปเที่ยวกันดีกว่าหรืออะไรกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ไม่อยากโหลดงานเยอะเกินไปด้วยบางทีถ้าสมมติว่าแบบ
ค่ะ อืม
ร่างกายเรามันจะไม่ไหวเอาอืม
อืมค่ะก็เป็นว่าเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะทำงานเยอะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเป็นกำลังใจให้พี่แจ็คด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่
อืม
ทำงานอยู่ตอนนี้แล้วก็หวังว่าปีใหม่คริสต์มาสก็จะได้หยุดได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ค่ะ
อืม ค่ะเดี๋ยวพี่รอลุ้นไทยรัฐที่สุดแห่งปีด้วยนะคะ
ยินดีขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เขาฮิตนี่ไงชมรมวิ่งไง run club เราก็ลอง run ดูบ้างว่าเออ วันหนึ่งเราจะ run ได้กี่งานใช่
เรียกว่าวิ่งรอบ
วิ่งไกลเลยด้วยวันนี้ <laughs> น่าจะโตบนรถค่ะโตบนรถก็วันนี้ไปไปถ่ายไกลอยู่เหมือนกันของ Four Element ก็ช่วงนี้ก็เริ่ม เริ่มใกล้จะได้ปิดกองของพี่ใหญ่พี่ดินแล้วก็จะต้องต่อด้วยเราต่อด้วยพี่น้ำอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ก็ เพราะว่าเขาออนปีหน้าก็เลยจะอยากให้แบบปิดกล้องไวๆตอนนี้ก็เลย รีบถ่ายทุกเรื่องเลยเพราะหนูอยู่ใน สี่เรื่องเลยใช่ค่ะไปทุกเรื่องเลยแล้วก็เรื่องของตัวเองด้วย
เหนื่อยไหมคะแบบทำงานขนาดนี้
นิดนึงค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ boost boost energy อืม
ค่ะซึ่งนั่นแหละจะถามว่าปีหน้าจะได้ติดตามอะไรบ้างพอจะแบบแง้มๆหน่อยได้ไหมคะแบบแฟนๆก็รออยู่
ปีหน้าปีหน้าก็ที่ที่ที่ได้เห็นเห็นแน่ๆก็จะเป็น Four Element เนี่ยแหละค่ะเรื่องเสน่หาวายโยแล้วก็ฝากฝากคุณลมในทุกๆเรื่องเลยทั้งแบบเรื่องพี่ดินเรื่องพี่น้ำแล้วก็เรื่องน้องไฟด้วยแล้วก็ฝาก หนังของพี่ปอน Be On Cloud ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องเรื่องมารแล้วมั้งคะใช่ก็ก็ฝากด้วยค่ะปีหน้าได้รับชมแน่นอนแล้วก็มีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นสำหรับทั้งการแสดงแฟชั่นแล้วก็ทุกอย่างเลยก็ฝากด้วยค่ะที่ Solen Entertainment ค่ะ
ค่ายค่ายเราเปิดมาเนาะโซเลนเป็นไงบ้างเอ่ยคะตอนนี้ธุรกิจธุรการบอสสาว
ใช่ ก็ไปได้สวยค่ะตอนนี้ก็สนุกแล้วก็ได้ทำอะไรแบบเยอะขึ้นแล้วก็รู้สึกกำลังกำลังเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนเราขึ้นขั้นบันไดเรื่อยๆก็รู้สึกดีค่ะที่ที่ได้ได้ได้ทำบริษัทของตัวเองมันก็เหมือนกับว่าแบบเราได้ final ทุกอย่างด้วยด้วยตัวเราเองแล้วก็พอพอตอนนี้มันมีอะไรแบบที่ที่เราต้องเรียนรู้ก็ต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะอืมแต่รู้สึกดี
แล้วโซเลนมีใครบ้างคะโซเลน
ก็มีน้องฟรีนไงคะแล้วก็มีน้องฟรีนแล้วก็มีพี่ฟรีนบางวันแล้วก็มีมุมีอะไรหลายคนเลยค่ะ
อ่าก็คือเป็นเราหลายๆคน
ใช่
เหรอ
<laughs> ใช่แม่เอาตัวเองก่อนตอนนี้ใช่ถ้าแบบขยับขยายใดๆก็เดี๋ยวจะได้เห็นว่าเออมันเป็นไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วเรายุ่งไหมล่ะเรางานแสดงก็ทำบริหารก็เอา
เราทำได้เราเราทำได้อยู่แล้วไม่มีอะไรที่เราทำได้ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
<laughs> หยอกไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอกอืม
ศิลปินเบอร์แรกก็จะเป็นฟรีน
ใช่เบอร์สองก็จะเป็นฟรีน
เบอร์สาม
ฟรีน like ล้อเล่นก็ตอนนี้มีน้องฟรีนคนเดียวก็ทำทำทั้งหน้างานแล้วก็หลังบ้านด้วยก็พยายามทำงานให้มันออกมาแบบมีคุณภาพมีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ถามถึงเบคนิดนึงค่ะวันที่สามสิบมันจะมีคอนเสิร์ตเนาะ
อ่ะ
เออเราเราจะไปกุ๊กกิ๊กเซอร์ไพรส์เลยไหมเอ่ย
ก็ก็ยินดียินดีกับน้องด้วยเห็นเห็นว่าแบบซ้อมหนักเลยวันวันวันก่อนก็แบบปวดตัวปวดอะไรก็เห็นว่าน่าจะทุ่มเทแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะซ้อมเยอะเลยแหละสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของน้องก็มีเขามี guest แล้วนี่เขาประกาศประกาศ guest แล้วก็น่าสนใจมากๆก็อยากให้แบบทุกคนเชิญชวนไปดูแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องกันค่ะ
ค่ะแล้วฟรีนล่ะคะเป็นเออหลายคนก็ลุ้นนั่นแหละว่าจะเป็น guest ด้วยไหมเอ่ย
ตารางงานมันบอกว่าอะไร Shooting Confidential
อ่าความลับไง
อ่า เม็ดไหมล่ะ
<laughs> ต้องต้องรอลุ้นไหมเอ่ยแฟนๆก็แบบ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่สัญญาณไม่ค่อยดี
โอ้
พี่พูดอะไรนะคะเมื่อกี้
แบบอยากให้ได้เจอกันบ้างนะไม่ค่อยได้เจอ
เจอเจอหลังบ้านเราก็คุยกันเราก็เจอกันประปรายใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงคะเบคเป็นไงว่าช่วงนี้เขาก็เปิดบริษัทของเขาด้วย
ก็ก็น่าจะ feel เดียวกันแล้วก็น้องน่าจะแบบน่าจะน่าน่าจะเหนื่อยประมาณเดียวกันแหละค่ะสำหรับสำหรับเรื่องในบริษัทด้วยแล้วก็งานก็เยอะด้วยพอกันเลยค่ะอืม
ค่ะก็ต้องรอลุ้นไหมคะสามสิบนี้แฟน
ให้ทุกคน enjoy กับคอนเสิร์ตน้องค่ะ
ๆนี่อย่ามาแบบชุดมาสคอตนะคะ
<laughs> มาก่อน
บาร์โฮเซอร์ไพรส์อย่าไม่ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
อ่ะน้องฟรีนใกล้ไปแล้วมีอะไรอีกไหม
เอ่อน้องฟรี
อ่ะ
หมดแล้วเหรอคะ
นคะ ปกติจะเห็นน้องฟรีนถือกระติกน้ำอยู่เรื่อยๆ เมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นมีอะไรน่าสนใจไหมคะกระติกน้ำ
กระติกน้ำของน้องฟรีนเองแบรนด์น้องฟรีนเองค่ะแต่ตอนนี้ตอนนี้โซเอาหมดแล้วแต่ว่าแต่ว่ามีมีอย่างอื่นที่ให้ติดตามอีกเยอะแยะมากมายสำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้าฝากด้วยนะคะ เก้าสิบสอง ค่ะ
ไม่ถูกคือ
เก้าสิบสอง แบรนด์น้องฟรีนเอง เก้าสิบสอง ใช่
นอกจากกระติกน้ำเรามีอื่นๆอะไรอีก
โอ้โอ้
merchandise อื่นไหม
มีมีเยอะค่ะแม่แบบมีทั้งเสื้อเอ่อแล้วแต่ว่าแบบเดือนนั้นจะเป็นคอลเลกชันไหน launch อะไรอย่างอย่างตอนนี้ค่ะเออเป็นสเวตเตอร์อยู่ก็เป็นลายที่น้องฟรีนออกแบบเองด้วยแล้วก็ คือเป็นคอนเซปต์ที่ที่ชอบมากๆแล้วก็ก็เหมือนกับว่าหวังหวังว่าทุกคนจะมีแบบบ้านที่ปลอดภัยเป็นของตัวเองอะไรอย่างงี้อืมก็เลือกชมกันได้ที่ เก้าสิบสอง Thailand ค่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้วกลัวไม่ได้เจอหนูฝากสวัสดีปีใหม่หน่อย
ไม่ได้เจออ๋อก็
สวัสดีปีใหม่แฟนๆหนูก็
ได้ก็ Merry Christmas นะคะ แล้วก็ Happy New Year สำหรับแฟนๆ ทุกคนเลยค่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง หมดปีแล้วไวมาก ก็เดี๋ยวปีหน้ามาเริ่มต้นอะไรดีๆด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าจะมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็กินเยอะๆ กินอิ่มนอนหลับนะคะ
International fan นิดนึง
ก็ Happy New Year นะคะ Merry Christmas นะคะ Be healthy be happy นะคะ Love you all นะคะ
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ภาพ insert
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะได้เลย
ค่ะกล้องไหนคะบอกได้เลยนะ อ่ะตรงกลางก่อนนะคะ โอเคอ่ะตรงกลางก่อน
เลยพี่โอ
ค่ะ ตรงกลางโอเคไหมคะ อ่ะเดี๋ยวขอฝั่งขวานิดนึงนะคะ พี่ฟรีนอ่ะมาฝั่ง อ่ะฝั่งขวานิดนึงนะคะ พี่ฟรีน อ่ะฝั่งนี้หน่อยนะคะ